วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ยังคงเป็นตำนาน แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีนั่นคือ B สอง Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ที่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ระดับโลก และยังได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเราจะไปดูกันว่า B สอง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังน่ากลัวแค่ไหน และมีอะไรใหม่บ้างที่ทำให้มันยังคงเป็นวิญญาณแห่งท้องฟ้า B สอง Spirit หรือที่บางคนเรียกกันว่า Stealth Bomber เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล ที่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ ถูกพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman และเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ B สอง ยังไม่ได้ถูกปลดประจำการและยังถูกปรับปรุงสมรรถนะเพื่อรองรับภัยคุกคามใหม่ในยุคปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้ B สอง เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่พิเศษ คือการออกแบบแบบปีกบิน Flying Wing ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้มันล่องหนต่อเรดาร์ได้ดีแต่ยังช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพในการบินระยะไกลอีกด้วย ตัวเครื่องไม่มีหางไม่มีครีบแนวดิ่งทำให้มีลายเซ็นเรดาร์ที่ต่ำมาก จนแทบจะไม่สามารถตรวจจับได้โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วไป ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้ทำการอัปเกรด B สอง หอลายจุดโดยเฉพาะด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารหนึ่งในระบบที่ได้รับการปรับปรุงสำคัญคือระบบปรับปรุงความสามารถในการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ทำให้ B สอง สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือแม้แต่ดาวเทียมและศูนย์บัญชาการบนภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันตัวจากขีปนาวุธพิสัยไกลและระบบต่อต้านเรดาร์รุ่นใหม่ B สอง ปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่สามารถตรวจจับสัญญาณจากเรดาร์ศัตรู และตอบโต้ได้รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสัญญาณรบกวน หรือการเปลี่ยนเส้นทางบินเพื่อหลบหลีกอัตโนมัติ ด้านอาวุธ B สอง ยังคงสามารถบรรทุกระเบิดแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม ระเบิดร่อน เจ เอ เอส เอส เอ็ม หรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด และ บี แปดสิบสาม ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำยิ่งขึ้น ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมีข่าวว่า B สอง บางลำได้รับการปรับปรุงให้สามารถปล่อยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในอนาคตได้อีกด้วย หนึ่งในจุดที่น่าสนใจคือการรักษาความล่องหนของตัวเครื่อง B สอง จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างดีพื้นผิวของมันถูกเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้มีการปรับปรุงเทคโนโลยีเคลือบผิวรุ่นใหม่ที่ทนทานมากขึ้น ซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้น และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเดิม แม้ว่าในอนาคตกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาจะเตรียมปลดประจำการ บี สอง และแทนที่ด้วย บี ยี่สิบเอ็ด Raider แต่ในปี สองพันยี่สิบหก บี สอง ยังคงถูกใช้งานจริงในหลายภารกิจสำคัญ โดยเฉพาะการป้องปรามทางยุทธศาสตร์และการโจมตีเป้าหมายระดับสูงในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันทางอากาศหนาแน่น เช่นในกรณีที่ต้องโจมตีฐานทัพหรือคลังอาวุธนิวเคลียร์ของศัตรู ตัวอย่างของภารกิจที่ บี สอง เคยปฏิบัติมาแล้ว เช่นการโจมตีในเซอร์เบีย อัฟกานิสถาน อิรัก และลิเบีย ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าความล่องหนของมันช่วยให้สามารถเข้าโจมตีเป้าหมายสำคัญโดยศัตรูไม่ทันตั้งตัว และไม่สามารถตอบโต้ได้ทันเวลา ในปี สองพันยี่สิบหก ยังมีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะสำหรับการฝึกบินและปฏิบัติการร่วมกับ บี สอง โดยมีการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรเช่น NATO และประเทศในแปซิฟิกทำให้ บี สอง ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางทหารของสหรัฐอเมริกา เท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในด้านการทูตและการสร้างความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ การควบคุมและบังคับ บี สอง นั้นต้องการนักบินที่มีทักษะสูงมากโดยปกติจะมีนักบินสองนายประจำการในห้องนักบินและต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในศูนย์ฝึกเฉพาะทาง โดยในปี สองพันยี่สิบหก ยังมีการนำเทคโนโลยีจำลองการบิน Flight Simulation รุ่นใหม่มาใช้ในการฝึกเพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลและใช้งานสูงมากแต่ บี สอง ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ทรงคุณค่าของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ด้วยความสามารถในการบินระยะไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้มันสามารถบินไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลทั่วโลกได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีรายงานว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มระบบ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เข้าไปในระบบควบคุมภายใน บี สอง เพื่อช่วยในการประเมินสถานการณ์ การวางแผนภารกิจและการหลีกเลี่ยงภัยคุกคามแบบอัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดให้ทันยุคดิจิทัล สุดท้ายนี้แม้ว่า B สอง Spirit จะเริ่มมีอายุมากแล้วแต่ด้วยการปรับปรุงและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ได้รับการติดตั้งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เครื่องบินลำนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ทางทหารระดับโลก และยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามองที่สุดลำหนึ่งของโลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้ สำหรับใครที่ชอบเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางทหารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Arsenal ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ